สวัสดีครับ อันนี้ก็คือคชสิงห์ เป็นคชสิงห์คชสิงห์นี่ก็คือจะมีอ่าตัวเป็นชออ่าเนี่ยมีงวงเป็นชออางอช้างวิโทนะฮะอ่ามียันนะครับเป็นสิงห์ตัวเป็นสิงห์หัวเป็นช้างนะครับมีงวงเรียกคชสิงห์อันนี้เรียกว่าคชสิงห์ครับ <coughs> คชสิงห์นี่ดียังไงเป็นมงคลนะผมนะครับ ครับคชสิงห์มีสิงห์และคชสิงห์นะครับสิงห์กับคชสิงห์นี่ต่างกันนะครับ คชสิงห์ก็คือเป็นเครื่องรางของมงคลนะครับที่เกจิคณาจารย์ท่านได้สร้างนะผม สร้างไว้นะครับปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัย นะครับ <coughs> เป็นสิริมงคลแก่ ผู้ครอบครองนะครับผมอันนี้ทำจากงออานะผมงออางงออา ช้างนะผม อ่าเป็นคชสิงห์เก่าครับอันนี้เดิมหมายความว่าอยู่บนบ้าน ก็จะสีนี่แห้งๆอย่างเงี้ยครับผมนี่มีขี้คาบเกาะแบบนี้นะครับผมนี่ ก็จะมีจานด้วยนะครับผม จานนี่ตามภาษาบาลีก็อ่านน่าจะอ่านว่าณชาริติเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเพราะเป็นเมตตามหานิยมแล้วก็ป้องกันภัยนะครับ ส่วนใหญ่จะชานจานเนี่ยตัวณ ชา ริติ ก็คือพระคาถาศิวลีนะครับส่วนใหญ่แล้ว <coughs> จะใช้พระคาถาศิวลีคือณชาริตินะครับหัวใจใช่ไหม อ่าพวกนี้ก็เป็นการเรียกมงคลเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับมหานิยมมหาเสน่ห์ต่างกันนะครับ มหาเสน่ห์กับมหานิยมนี่ต่างกัน <laughs> นะครับ มหาเสน่ห์กับมหานิยมนี่ต่างกัน นะครับ มหานิยมก็ใครเห็นใครรักใครชอบอย่างนี้นะผมมหาเสน่ห์ก็หลงไหลพวกนี้นะผม <coughs> นะครับผม <coughs> ขอโทษครับไอหน่อย <coughs> ครับการเงินการทองดีปกปักรักษาคุ้มภัยนะครับอันนี้เป็นเนื้องออานะครับผมนี่ เนื้องออานะครับผมนี่ครับ <coughs> ก็จะมีผู้ที่แก่ก็จะมี หลวงพ่อเดิมนะครับ อาจารย์เฮงแล้วอาจารย์เฮงไพวันหลวงพ่อเฮงเขาดินอย่างนี้นะผมอาจารย์เฮงไพวันหลวงพ่อเฮงเขาดิน <coughs> แล้วก็หลวงพ่อเดิม <coughs> ที่เป็น ดังๆก็จะมีเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะที่แกะนะผมนี่เป็นคชสิงห์บนบ้านนะเดิมๆอยู่บนบ้านครับจะแห้งจะเหี่ยวอย่างนี้นะผมเป็นคชสิงห์ เรียกว่าคชสิงห์ถ้าเป็นสิงห์ก็จะไม่มีงวงนะผมนี่เรียกว่าคชสิงห์นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับสวยครับ นี่แต่ละตัวก็จะแกะไม่เหมือนกันที่แกะมือนะผมนี่นะผม มือแกะก็คือทำด้วยมือ handmade นะผม handmade ใช่ไหมอ่านะผม handmade นี่ครับ <coughs> ครับเห็นไหม ครับนี่ งานเก่าเลยนะครับผมเก่ามากนะครับกองงออางาฉ่ำถ้าใช้เขาก็จะฉ่ำใสแต่นี่วางไว้เฉยๆวางไว้เฉยๆก็เป็นแบบนี้นะผม โอเคนะครับนี่